สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดต Shopee Ad กันค่ะ เนื่องจากว่า Shopee นะคะมีการอัปเดตเนื้อหาบางอย่างบางส่วนนะคะ หมูก็เลยมาทำคลิปอัปเดตให้นะคะ วันนี้หมูทำคลิปนะจะเป็นเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะ ในการทำ Shopee Ad เนาะให้เรานะคะมาที่แอป Shopee คลิกไปที่เมนูฉัน แล้วก็ร้านของฉันนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มาคลิกตรงเมนู Shopee Ad ค่ะ ระบบนะคะก็จะพาเราไปสู่หน้า Shopee Ad นะ เดิมนะคะ หมูจะมีเครดิตอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เครดิต หรือว่า แปดสิบเจ็ด บาทค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเติมเครดิตกันนะ คลิกไปที่ปุ่มเติมเครดิตได้เลย ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราเติมขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทใช่ไหมคะ เราสามารถเติมน้อยกว่า ห้าร้อย บาทได้นะ ให้เรานะคะเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอปุ่มระบุจำนวนค่ะ เราก็คลิกไปได้เลย ตรงนี้นะคะจะเติมขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ ก็คีย์ตัวเลข สองร้อย เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะเราเห็นว่าถ้าเกิดเราเติมเครดิต สองร้อย บาท เราจะมีเสียค่าภาษีเพิ่มอีก สิบสี่ บาทนะคะ เราจะจ่ายจริง สองร้อยสิบสี่ บาทเนาะอ่ะหมูจะเปลี่ยนเป็นหมูจะเติมเครดิต สามร้อย บาทเลยนะคะ ถ้าเกิดเติมเครดิต สามร้อย บาท เราจะเสียภาษี ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เท่ากับว่าเราจะจ่ายจริงอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่ว่าเราจะได้เครดิตอยู่ที่ สามร้อย เครดิตนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดเราโอเคกับยอดตรงนี้ เราก็คลิกที่ปุ่มเติมเครดิตได้เลย เพื่อเรานะคะจะไปสู่ขั้นตอนถัดไปนะ สำหรับช่องทางการชำระเงินนะคะ มีช่องทางไหนบ้าง หมูก็จะคลิกไปที่ช่องทางการชำระเงินเลย ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ หมูจะเลือกเป็นบัตรเครดิตค่ะ หมูก็จะคลิกไปที่บัตรเครดิต แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มชำระเงินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูก็ได้ทำการชำระเงินเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดใครขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คลิกไปที่ปุ่มย้อนกลับได้เลย เราก็จะกลับไปสู่หน้า Shopee Ad กันนะคะ ตอนนี้นะเครดิตของหมูนะคะ ได้เพิ่มเป็น สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท หรือว่า สามร้อยแปดสิบเจ็ด เครดิตแล้วนั่นเองนะ หนึ่งเครดิตเท่ากับ หนึ่ง บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะทำ ad แล้วใช่ไหมคะ มาคลิกที่แถบส้มด้านล่างเลย สร้างโฆษณาสินค้าค่ะ อันที่ Shopee เขาอัปเดตเพิ่มเติมมานะคะ ก็คืออันบนสุดเลย พื้นที่โฆษณาใหม่ค่ะ ขณะนี้นะคะ สินค้าที่คุณโปรโมทจะแสดงในรูปแบบวิดีโอ ทั้งวิดีโอของคุณเอง และวิดีโอของพันธมิตรที่มีสินค้าของคุณนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นร้านค้าแล้วกำลังจะยิง ad สินค้าที่เราได้เปิด เอ็กต้าคอม ไว้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่ามีใครเอาสินค้าของเราไปลงใน Shopee วิดีโอหรือว่าแบบเอาของเราไปลงถุงส้ม นะคะ ในหน้าต่างของ เค โอ แอล ก็จะขึ้นเป็นวิดีโอให้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเพื่อภาพประกอบนะ เขามีตัวอย่างให้เราดู เราก็จะคลิกไปตรงปุ่มตัวอย่างค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเกิดเรายิงแอดไปแล้วสินค้าเนี้ยจะปรากฏในรูปแบบวิดีโอตามที่เขาได้บอกไปนะคะ ทั้งวิดีโอของคุณเองและวิดีโอของพันธมิตรที่มีสินค้าของคุณ ตรงนี้นะคะ หมูเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราได้ทำการยิงแอดไปแล้ว โดยปกติเนี่ย สินค้าของเรามันจะไปอยู่ที่หน้าแรกของแอป Shopee หรือเวลาที่เรายิงแอดไปแล้วใช่ไหมคะ เวลาที่มีลูกค้าค้นหาสินค้าเนี่ย หรือมีสินค้าที่ใกล้เคียงกับสินค้าที่เรายิงแอด เขาก็จะขึ้นสินค้าของเราเนี่ยโชว์อยู่บนแบบอันแรกๆ แต่ณตอนนี้นะคะ หลังจากที่ยิงแอดไปแล้วเนี่ย หมูคาดว่าเขาน่าจะเอาสินค้าของเราที่ยิงแอดไปอยู่ในหน้า Shopee Video ด้วย จากเมื่อก่อนอยู่แค่หน้าแรกแอป Shopee หรือในหน้าค้นหาสินค้าใช่ไหมคะ แต่ณแต่ณตอนนี้เขาน่าจะเอาสินค้าของเราไปอยู่ใน Shopee Video เพราะว่าเขามีแอด Shopee Video ตรงนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ เพื่อทำให้เอ่อเข้าถึงลูกค้าเข้าถึงคนดูได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนจ๋าก็ สิ่งที่อัปเดตก็จะประมาณนี้นะ หมูก็จะ ปิดกากบาทนะคะ เพื่อที่เราจะไปสู่ขั้นตอนถัดไปนะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะมาเลือกสินค้ากันค่ะทุกคน เราสามารถเลือกได้สูงสุดถึง สิบ สินค้าเลยนะ เราจะมาคลิกที่ปุ่มเลือกสินค้าด้วยตนเองค่ะ จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มบวกเลย ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ทีเดียว สิบ รายการ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ รายการ ในคลิปนี้นะคะ หมูจะเลือกสินค้าแค่สินค้าชิ้นเดียวนะคะ ก็คือมะม่วงกะปิค่ะ โอเค หามะม่วงกะปิอยู่ตรงนี้ เราก็ติ๊กไปที่สินค้าเสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันค่ะ มะม่วงกะปิก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ถัดไปนะคะ หัวข้อกลยุทธ์การตั้งงบประมาณ เดิมนะคะทาง Shopee เนี่ยเขาจะเลือกเป็น อาร์ โอ เอ ที่แบบตั้งราคาประมูลอัตโนมัติ หมูจะได้ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด นะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการโฆษณาเพิ่มยอดขายแบบตั้งค่า อาร์ โอ เอ เอส เอ็น คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะคลิกนะคะ เพื่อไปดูความหมายกัน พอเราคลิกมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาคลิกที่ตรงลูกศรขวามือเล็กๆ อีกทีนึงค่ะ ระบบนะคะเขาก็จะมีตั้งค่าให้เราอยู่ สาม การตั้งค่า ตั้งค่าแรกเลยก็คือ อาร์ โอ เอ เอส เท่ากับ สามจุดเจ็ด แปลว่าถ้าเกิดเราเลือกอันนี้ สินค้าของเรานะคะจะสามารถ แข่งขันกับสินค้าที่คล้ายกันกับสินค้าเราได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือแบบสูงสุดเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น อาร์ โอ เอ เอส เท่ากับ ห้าจุดห้า สินค้าของเรานะคะจะสามารถแข่งขันกับสินค้าที่คล้ายกันกับเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น อาร์ โอ เอ เอส เท่ากับ หกจุดหก สินค้าของเรานะคะสามารถแข่งขันกับสินค้าที่มีการคล้ายกับสินค้าของเราได้ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเขาเรียงเลยก็คือสูงสุดกลางแล้วก็ต่ำสุดนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะคีย์ตัวเลขเอง เพื่อนๆจ๋ามาคลิกที่ปุ่มตั้ง อาร์ โอ เอ เอส เป้าหมายได้เลยนะคะ แล้วเราก็กรอกตัวเลขที่เราต้องการได้เลยนะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ หมูจะเลือกเป็นให้ระบบคำนวณให้หมูแบบอัตโนมัตินะคะ หมูก็จะกดปิดตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกเป็นตั้งตั้งราคาประมูลแบบอัตโนมัติเหมือนเดิม หมูก็จะคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่งบประมาณแล้วก็ระยะเวลาค่ะ บรรทัดงบประมาณคลิกมาเลย ตรงนี้นะคะเขาก็จะขึ้นว่าไม่จำกัดกับกำหนดงบประมาณรายวันต่อสินค้า ณ ตรงนี้นะคะ หมูอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าให้เลือกเป็นกำหนดงบประมาณรายวันนะคะ เพราะเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่าย ไม่ให้ค่าใช้จ่ายนะคะ ไหลเกินยอดที่เรากำลังจะระบุตรงนี้นะ อ่ะโอเคค่ะ หมูก็จะคลิกไปที่กำหนดงบประมาณรายวัน ทีนี้ต่อวันเราจะต้องขั้นต่ำเท่าไหร่ หมูจะลองใส่ ยี่สิบ บาทนะคะ เขาก็จะบอกว่างบประมาณรายวันต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบ บาท นั่นหมายความว่าเราจะต้องใส่ราคา สี่สิบ บาทขึ้นไปนะคะอ่ะหมูก็จะเปลี่ยนราคาค่ะ หมูก็จะคีย์ไปเลย สี่สิบ บาท เขาก็แนะนำว่าให้เรานะคะ ตั้งราคาให้มากกว่า ห้าสิบหกจุดศูนย์เก้า บาทนะคะ เพื่อ เพื่อ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะอ่ะหมูเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า นะคะ เขาก็แนะนำเหมือนเดิมว่าให้ตั้งให้มากกว่า ห้าสิบหก บาท ทีนี้หมูโอเคที่หมูจะตั้งต่อวันอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลง อย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ หมูตั้งงบประมาณ สี่สิบห้า บาท นั่นหมายความว่าถ้าหลังจากที่แอดได้ทำงานไปแล้ว สมมติว่าวันนี้นะคะ แอดทำงานครบ สี่สิบห้า บาทแล้ว แอดจะหยุดวิ่งเลย จะไม่มีการกินไป สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด พอครบ สี่สิบห้า ปุ๊บ แอดหยุดเลย แล้วเขาก็จะเริ่มยิงแอดให้เราใหม่พรุ่งนี้อีก สี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็เลยจะบอกว่าเป็นข้อดีที่เราจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้นั่นเองนะ โอเคค่ะทุกคนจ๋าถัดไปมาระบุระยะเวลากันนะคะ คลิกไปที่บรรทัดระยะเวลาได้เลย ก็จะมาเลือกเป็นตั้งเวลา หมูจะเลือกเป็นตั้งวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดนะคะ เหมือนเดิมเลยเราก็คลิกมาที่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกแล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราต้องการจะยิงแอดเป็นเวลากี่วัน หมูเอาแค่ห้าวันนะคะ ก็สิบหกถึงยี่สิบ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มตกลง ก็เสร็จแล้วการตั้งงบประมาณแล้วก็ระยะเวลานะคะ เท่ากับว่าหมูยิงแอดห้าวัน วันละสี่สิบห้าบาท ก็จะตกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยทาง Shopee เขาก็จะคำนวณงบประมาณของเราอีกทีหนึ่ง แล้วก็มันก็จะมีผลกับ อาร์ โอ เอ เอส นะคะ ตรงนี้ตัวเลข อาร์ โอ เอ เอส ของหมูเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็ ก็ที่หมูกำลังจะยิงแอดนะอ่ะถัดไปนะคะ หัวข้อสุดท้ายแล้ว Creative คืออะไรนะคะ หมูก็จะคลิกมาเลยตรงรูปแบบของ Creative นะคะ ก็เขาจะขึ้นหน้าต่างเดียวกันกับที่เรามากดด้านบนใช่ไหมคะว่าสินค้าที่หมูกำลังจะยิงแอดนี้ มันจะไปอยู่ในหน้า Shopee Video นั่นเองนะ โอเคค่ะ ทีนี้ เราเช็คข้อมูลเสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะยิงแอดแล้วใช่ไหมคะ ก็คลิกมาที่ปุ่มเผยแพร่ได้เลย หลังจากที่กดปุ่มเผยแพร่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่ายิงแอดเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วค่ะ การยิงแอดนะคะ หลังจากที่ยิงแอดไปแล้วนะคะ เราจะกลับมาดูยอดแอดเช็คแอดยังไงก็มาที่หน้า Shopee Ad หน้าแรกที่เดิม จากนั้นนะคะ ตรงหัวข้อสถิติโดยรวมเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบหนึ่งสัปดาห์อยู่ใช่ไหมคะ ให้เรามาคลิกตรงที่เป็นลูกศร แล้วให้เปลี่ยนเป็นวันนี้ค่ะ แล้วก็กดปุ่มตกลง มันก็จะเป็นตัวเลขของวันต่อวันนะ เอาวันนี้การมองเห็น สี่สิบเอ็ด จำนวนคลิก หนึ่ง อัตราการคลิก สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ การสั่งซื้อสินค้าที่ขายแล้วยอดขายเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ค่าโฆษณาใช้ไป ยี่สิบหก สตางค์ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ เพราะเพิ่งยิงแอดกันไปเนาะ หรือถ้าเราจะเช็คแอดอีกวิธีหนึ่งนะคะ สามารถคลิกมาที่บรรทัดโฆษณาสินค้าตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดใครยิงแอดหลายตัวนะคะ ก็ดูตรงนี้ได้เขาก็จะบอกเลยนะคะว่ายอดขายขายได้ศูนย์ ค่าโฆษณาสินค้าชิ้นนี้ใช้ไปแล้ว ยี่สิบหก สตางค์นะคะ อ่ะ วิธีการเช็คแอดก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้นะคะ ผ่านไปแล้ว ห้า วัน หมูยิงแอดเสร็จแล้ว ในวันสุดท้ายนะคะ หมูก็กลับมาเช็คเครดิตของหมู ตอนนี้นะคะ เครดิตของหมูเนี่ยเหลือ สองร้อยเก้าสิบ เครดิต หรือว่า สองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง หมูน่าจะใช้ไปไม่ถึงร้อยบาทเนาะ จาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ก็ยอดขายของหมูทุกอย่างเป็นศูนย์เลยอ่ะ เดี๋ยวหมูจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะหลังจากที่หมูยิง ad เสร็จไปแล้วใช่ไหมคะยอดขายหมูเป็นศูนย์แล้วหมูก็มียอดเครดิตเหลืออยู่ด้วยเราก็สามารถเอายอดตรงนี้ไปยิง ad ในครั้งถัดไปได้นะคะมันก็เป็นการบอกได้ว่าการที่เราจะทำการที่เราจะทำ Shopee Ad นั้นมันไม่ได้การันตีว่าเราจะขายได้เลยทุกอย่างมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เราอาจจะแบบขายได้ขายได้บ้างแล้วก็ขายไม่ได้เลยอย่างหมูอันนี้คือขายไม่ได้เลยเนาะซึ่งสินค้าที่ยิง ad นะคะเป็นมะม่วงกะปิถามว่ามันเป็นสินค้าที่คนรู้จักกันอยู่แล้วเราก็อาจจะประมาณรสชาติได้ทีนี้การที่เราจะขายได้หรือไม่ได้นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้าก็อาจจะดูจากร้านค้า ยอดขายรีวิวการเปรียบเทียบราคากับร้านต่างๆก็อาจจะเป็นปัจจัยได้ด้วยนะคะตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะเพราะว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้าเลยนะคะ สำหรับการที่หมูยิง ad ไปแล้วหมูขายไม่ได้เนาะหมูก็จะมองไปอีกในมุมหนึ่งก็คือ โอเคเราไม่ได้ยอดขายแต่ว่า เราได้คนกดเข้ามาดูดูร้านค้าดูสินค้าของเราอย่างน้อยเราอาจจะได้การถูกใจสินค้าการกดติดตามร้านค้านะคะประมาณนี้แล้วก็เผอิญว่า สินค้าชิ้นนี้ที่หมูยิง ad ไปนะคะเป็นสินค้าเอ็กตาคอมเผื่อใครเป็น เค โอ แอล มาดูมาเห็นเขาก็จะได้รู้เขาก็จะได้รู้ว่าโอเคของหมูนะคะสินค้านี้เป็นเอ็กตาคอมก็อาจจะมีโอกาสที่คนเอาไปลงถุงส้มเอาไปแชร์ยังแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้อันนี้หมูก็จะมองเป็นอีกมุมนึงเนาะอย่างน้อยการยิง ad ในครั้งนี้นะคะก็มีคนเห็นสินค้าเรามากขึ้นเข้าถึงสินค้าเรามากขึ้นหรือในการยิง ad ครั้งถัดไปหมูอาจจะเพิ่มงบประมาณต่อวันให้มากขึ้นหรืออาจจะ ยิง ad จำนวนวันให้มากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะก็หมูก็ลองไปแบบ ทำ เรื่อยๆนะคะลองดูไปเรื่อยๆนะทุกคนจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการทำ Shopee Ad แล้วก็อัปเดตล่าสุดตุลาคมสองห้าหกแปดนะหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยถ้ามีอะไรดีๆแล้วก็มีอะไรอัปเดตนะคะจะมาทำคลิปแชร์ให้อีกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ